โอ๊ย
หัวน้ำขาดอีกแล้วนะ
เอ๊ะ
ยังมาแต่
อย่าว่าไปทั่ว
โอ้
มาถึงก็ได้คอนเทนต์เลยเนี่ย เป็นอย่างเผา
รถจมครับ
จม
คันนี้ก็เลี้ยงรถจมครับ
เป็นอย่างมาบ่แรงเต็มบ่แรงเต็ม
มาแรงมาไหน
<laughs> ไปเบิ่งสภาพคุณปู่ อ่ะ ไม่ได้คิดได้ฝันได้เนี่ยว่าจะมาเห็นคุณปู่แบบนี้นี่ อ่ะกำลังเอารถดั้มมาดึงนะคะ รถดั้มของทีมงานนะคะ พอเสิร์ช มันจะดึงให้ คล้องโซ่ใจก่อน ย่านว่ามีคลิประเบิงสูง มาถึงก็ได้คลิปเลย
ตึงยังไงนะเธอตึง
ว้าย โอ้ ปาด โอ้ โอ้ ว่าแม่นรู้หรอว่าเมื่อเราบอกหัวเก่ง ปาด เราว่าอีดึงขึ้นบ่พะสันแข็งว่า รถเราเถ่าหลาย เอ้ย
เป็นยังครับพ่อเป็นยัง
เออ รอดปลอดภัยอยู่ละ นึกว่าหัวเก่งรุดออกมาแล้วไหม
บอกว่าตึงก้อนตึงก้อนบอก
โอ้
เอาดีนอกไปแล้วสิเนี่ย
เรียบร้อย ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว ตอนนี้เก็บส่วนนะคะ โอ้ นี่นะคะ จุดเกิดเหตุ นี่หลุมนี่ ใกล้หลายบ่ได้ ตอนนี้ก็เทดินที่เหลืออยู่ในดำนะคะ ได้ไปเอาดินเที่ยวใหม่ นี่เรียมเผา หาคอนเทนต์อีกแล้ว ย่านแต่แม่บ่มีคลิปเนาะ ลูกซ้ายก็ได้ ไป หากินได้คือเก่าละ เรียบร้อย